สวัสดีครับ ขออนุญาตถอดหน้ากากอนามัยเพื่อความชัดเจนในการแถลงข่าวนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวตรังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด-19 จังหวัดตรัง ประจำวันที่ 20 เมษายน 2564 นะครับ วันนี้มีข่าวเป็นที่น่ายินดีนะครับ เป็นวันแรกที่ไม่มีผู้ป่วยรายใหม่สำหรับการติดเชื้อโควิด-19 ในวันนี้นะครับ ในวันนี้จึงจะเป็นการแถลงเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่ 19 เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 19 เมษายน 2564 นะครับ อย่างที่ได้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ว่าเราไม่อยากจะให้เกิดการตีตราผู้ติดเชื้อหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง รวมทั้งครอบครัวของผู้ที่ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจกันว่าไม่มีใครอยากจะติดเชื้อ แต่ว่าอาจจะเผลอไผลมีการเข้าไปในสถานที่เสี่ยง แต่ก็นั่นเป็นความที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เมื่อเกิดโรคขึ้นแล้ว เราก็ควบคุมการระบาด ควบคุมการแพร่เชื้อ แล้วก็รักษาให้ผู้ป่วยเหล่านั้นหายนะครับ สำหรับไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่ 19 นะครับ เป็นชายไทยอายุ 29 ปี อาชีพรับจ้างอิสระ ภูมิลำเนาอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ ผู้ป่วยรายนี้ได้รับการยืนยันสารพันธุกรรมของเชื้อโคโรนา 2019 เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2564 นะครับ ไทม์ไลน์ย้อนไปจนถึงวันที่ 1 เมษายนนะครับ ได้ไปเที่ยวผับย่านรัชดากรุงเทพมหานครกับเพื่อนประมาณ 7 คนนะครับ และหลังจากนั้นกลับที่พักคอนโดมิเนียมที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 2 เมษายนได้เดินทางโดยสายการบินนกแอร์จากสนามบินดอนเมืองไปยังจังหวัดเชียงรายกับเพื่อนรุ่นน้องนะครับ เข้าพักที่โรงแรมในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย วันที่ 3 เมษายนพักอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และรับประทานอาหารเย็นที่ร้านบุฟเฟ่ วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 เมษายน ได้เที่ยวในผับที่เขตเทศบาลเชียงราย จังหวัดเชียงรายนะครับ วันที่ 7 ได้เดินทางถึงสนามบินเชียงรายโดยรถเช่า และโดยสารเครื่องบินสายการบินไลออนแอร์ เที่ยวบินเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ถึงกรุงเทพมหานครเวลา 15 นาฬิกา และนั่งแท็กซี่กลับคอนโดที่พัก วันที่ 8 วันที่ 9 เมษายน พักที่คอนโดที่กรุงเทพมหานคร วันที่ 10 เมษายน ตัดผมที่ร้านตัดผมแถวคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานคร วันที่ 11 12 อยู่ที่พักในคอนโดมิเนียมกรุงเทพมหานครตลอดเวลานะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางในคืนวันที่ 12 ช่วงค่ำ โดยรถยนต์ส่วนตัวจากที่พักกรุงเทพมหานครเพื่อกลับจังหวัดตรัง ถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเวลาตี 2 30 นาทีของวันที่ 13 เมษายนนะครับ แวะพักที่โรงแรมในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี และออกเดินทางจากโรงแรมที่พักเวลาเที่ยง แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มและถึงจังหวัดตรังเวลา 17 นาฬิกา ในวันที่ 13 เมษายนนะครับและเข้าพักที่บ้าน เมื่อทราบว่าตนเองมาจากพื้นที่เสี่ยงก็หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดและกักตัวเองที่บ้าน วันที่ 14 จึงเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลเอกชน วันที่ 15 พักอยู่ที่บ้านตลอดเวลา วันที่ 16 ได้เดินทางไปศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ ร่วมพิธีแต่สวมแมสตลอดเวลานะครับ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาโรงพยาบาลเอกชนได้โทรแจ้งผลว่าตรวจไม่พบเชื้อโควิด -19 และเวลา 19 นาฬิกาได้ออกไปรับประทานข้าวต้มที่ร้านในเขตเทศบาลตำบล ทับเที่ยงนะครับ เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2564 มีอาการไข้หนาวสั่น จึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดตรัง และ ได้ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตรังเพื่อเก็บตัวอย่างตรวจเชื้อโควิด -19 ผลตรวจสารพันธุกรรมเมื่อวานนี้นะครับยืนยันว่าพบสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับนี่คือไทม์ไลน์นะครับพี่น้องประชาชนสามารถติดตามไทม์ไลน์ได้ตาม เว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็ Facebook ตรังสตอรี่นะครับสำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด -19 อย่างที่ผมได้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าวันนี้เราไม่พบผู้ป่วยรายใหม่นะครับแต่จากการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เราพบผู้ป่วยทั้งสิ้น 19 ราย เราพบว่าผู้ป่วยรายแรกเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2564 นะครับผู้ป่วย 11 รายของเราเป็นผู้ป่วยนำเข้าจากจังหวัดเสี่ยงสูงนะครับและผู้ป่วยอีก 8 รายเป็นการติดเชื้อกันเองนะครับโดย 5 รายติดจากผู้ป่วยรายที่ 6 นะครับอีก 3 รายติดจากผู้ป่วยรายที่ 7 เพราะฉะนั้นมาตรการของจังหวัดตรังจึงได้ออกมา 4 มาตรการนะครับมาตรการแรกอย่างที่เราทราบนะครับว่าการติดเชื้อคราวนี้เป็นสายพันธุ์จากประเทศอังกฤษ B.1.1.17 นะครับซึ่งเป็นการติดเชื้อได้ค่อนข้างรวดเร็วและมีอัตราการแพร่กระจายสูงนะครับและติดจากสถานบันเทิงจึงมีคำสั่งจังหวัดตรังนะครับให้ปิดสถานบันเทิงไม่ว่าจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะนะครับแล้วก็สถานชนไก่ทั้งหลายนะครับ สนามชนโคหรือสนามกัดปลานะครับรวมทั้งโต๊ะบิลเลียดโต๊ะสนุกเกอร์อันนี้คือมาตรการที่เป็นสถานที่เสี่ยงสูงนะครับนอกจากนั้นเมื่อเป็นผู้ป่วยนำเข้าเราจึง จัดให้มี self quarantine นะครับก็คือการที่ผู้ป่วยที่เดินทางจากจังหวัดเสี่ยงสูงนะครับจะต้องดูแลตัวเองในระยะเวลา 14 วันหรือตลอดระยะเวลาที่อยู่จังหวัดตรังโดยใช้มาตรการคือ Social Distancing นะครับ สวมหน้ากากตลอดเวลาแล้วก็มีการล้างมือเมื่อเวลาสัมผัสสิ่งต่างๆนะครับเช็คอินด้วยเว็บไซต์ไทยชนะและวัดอุณหภูมิเมื่อเข้าสู่สถานที่สำคัญนะครับนอกจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยังได้เน้นย้ำเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากเคหสถานนะครับตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 มาตรา 51 นะครับได้บัญญัติไว้ว่าถ้าผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของมาตรการนี้ก็จะมีการปรับสูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทนะครับแต่เป็นที่น่ายินดีว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังนะครับที่ผ่านไปมาเราก็จะเห็นว่าสวมหน้ากากอนามัยร่วมมือกันอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นโดยมาตรการเหล่านี้ก็จะทำให้พวกเราปลอดภัยและก้าวผ่าน สถานการณ์โรคติดเชื้อโควิดไปด้วยกันนะครับสำหรับมาตรการ ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศไปเมื่อวันที่ 18 อีกมาตรการหนึ่งคือการจัดงานที่มีการรวมตัวกันจำนวนมากนะครับจากที่เราทราบว่ามีการติดเชื้อภายในจังหวัดเป็น 2 คลัสเตอร์นะครับคือคลัสเตอร์แรก 5 รายจากผู้ป่วยรายที่ 6 และคลัสเตอร์ที่ 2 3 รายจากผู้ป่วยรายที่ 7 จึงต้องทำให้มีการจัดการมาตรการโดยการ หลีกเลี่ยงการรวมตัวในงานที่เป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานศพงานบรรพชาหรืองานแต่งงานหรือพิธีกรรมทางศาสนานะครับโดยยังคงให้มีคุณค่าของพิธีการเหล่านั้นแต่ว่าให้รวบรัดขั้นตอนให้เวลาสั้นลงนะครับและรักษาระยะห่างทางสังคม 2 เมตรผู้ที่ร่วมงานจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาก่อนที่จะเข้างานก็จะต้องวัดอุณหภูมินะครับถ้ารู้ว่าตนเองไม่สบายมีอาการไข้ไอเจ็บคอควรจะหลีกเลี่ยงการไปร่วมงานนะครับและล้างมือตลอดเวลาเมื่อเดินทางกลับถึงบ้านควรจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะครับและสำหรับอาหารที่รับประทานในงานเนี่ยไม่อนุญาตนะครับให้ใช้เป็นอาหารกล่องและกลับมารับประทานที่บ้านนะครับอันนี้คือมาตรการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกตามสถานการณ์ของจังหวัดตรังนะครับประเด็นแรกที่ผมนำเรียนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งคือการที่มีผู้ป่วยเกิดขึ้นเนื่องจากว่านำเข้าจากสถานที่เสี่ยงสูงและจังหวัดเสี่ยงสูงนะครับเราจึงมีการจำกัดไม่ให้ ข้าราชการพนักงานของรัฐเดินทางออกนอกจังหวัดตรังไปยังจังหวัดเสี่ยงสูง 18 จังหวัดจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับและมีมาตรการปิดสถานที่เสี่ยงสูงนะครับอันที่ 2 ก็คือการจัด self quarantine จาก จังหวัดเสี่ยงสูง 18 แห่งนะครับแล้วก็มีการ ลดการจัดงานที่รวมตัวของคนจำนวนมากและการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับอันนี้ก็นำเรียนเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจมาตรการที่ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและศูนย์บริหารสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด -19 ได้ประกาศไปเพื่อให้การติดเชื้อของเราลงสู่ระดับศูนย์ต่อเนื่องกันนะครับถ้าต่อเนื่องกันเป็นเวลา 28 วันเราก็จะสามารถเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้เพราะฉะนั้นความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนข้าราชการนะครับหรือภาคเอกชนทั้งหลายนะครับตอนนี้เราก็ต้องเข้าใจกันนะครับว่าสถานการณ์อย่างนี้เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วก็มีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวและทางเศรษฐกิจก็ขอให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทุกคนในการฟันฝ่าเวลาที่ยากลำบากนี้และเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงทิพย์ดาบุญชัย นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรังค่ะ วันนี้ขอทำหน้าที่เป็นรองผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ค่ะ แต่ขอก่อน จะเริ่มการทำการรายงานขออนุญาตถอดหน้ากากอนามัยเพื่อความชัดเจนในการสื่อสารค่ะ ค่ะ ต่อจากนี้จะเป็นการรายงานมาตรการของจังหวัดตรังเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 นะคะ โดยคำสั่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะ สำหรับผู้เดินทางมาจาก 18 จังหวัดเสี่ยงสูง ได้แก่ กรุงเทพมหานคร ขอนแก่น ชลบุรี เชียงใหม่ ตาก นครปฐม นครราชสีมา นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ภูเก็ต ระยอง สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาคร สระแก้ว สุพรรณบุรี และอุดรธานีนั้น หากท่านมาเพื่อพำนักในจังหวัดตรังจำเป็นจะต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม หรือผู้นำชุมชน หากท่านเข้าพักในโรงแรมจำเป็นต้องรายงานต่อโรงแรมที่พักเพื่อให้มีการจัดทำทะเบียน หรือท่านทำ self quarantine 14 วัน หรือเท่าที่ท่านพักในจังหวัดตรัง และควรจะต้องมีมาตรการส่วนบุคคลคือ DMHTT และลงทะเบียนในตรัง Healthy Passport โดยมี QR Code ให้ท่านสแกนได้ หรือลงทะเบียนในแอปพลิเคชันของคุณหมอชนะค่ะ สำหรับสถานที่เสี่ยงนะคะ ได้แก่สนามชนไก่ สนามชนโค สนามกัดปลา ผับบาร์ คาราโอเกะ โต๊ะสนุกเกอร์ และโต๊ะบิลเลียด จะต้องปิดให้บริการ สำหรับสถานที่ที่มีการจำกัดเวลาเปิดปิด ได้แก่ร้านอาหารสามารถเปิดบริการได้ถึงเวลา 21 นาฬิกา แต่จำเป็นต้องงดจำหน่ายสุราและแอลกอฮอล์ค่ะ ห้างสรรพสินค้า สนามกีฬา โรงยิม และฟิตเนส สามารถให้บริการได้ถึงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ ในการจัดงานพิธี และการมีพิธีทางศาสนาและวัฒนธรรม เช่น งานศพเป็นต้น ท่านผู้จัดจะต้องรายงานต่ออำเภอ ตำบล หมู่บ้าน และผู้นำชุมชน เพื่อให้ได้ทราบว่าได้มีการจัดงานนั้น ผู้จัดงานจำเป็นจะต้องให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิและติดสัญลักษณ์สำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานทุกคน และจำเป็นจะต้องให้มีการลงทะเบียนผู้เข้างานว่ามีใครบ้าง สำหรับการจัดอาหารนั้นจำเป็นต้องให้จัดเป็นอาหารกล่อง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานนำอาหารกลับไปรับประทานที่บ้านค่ะ สำหรับข้อปฏิบัติในการร่วมงานนั้น ในแต่ละบุคคลจะต้องมีที่ว่างระหว่างกันอย่างน้อย 4 ตารางเมตร หรือระยะห่าง 2 เมตรในการประกอบพิธีต่างๆ ในขณะที่ร่วมงานจำเป็นจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือเป็นประจำ และต้องอาบน้ำทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน และอาหาร อันนี้เน้นย้ำนะคะ จำเป็นจะต้องเป็นอาหารกล่อง ซึ่งกลับไปรับประทานที่บ้านเท่านั้นค่ะ ต่อไปจะขอพูดในเรื่องของการ อยู่ร่วมกันในสังคมที่เรานั้นมีผู้ป่วยโควิดหรือผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด -19 นะคะเพื่อร่วมสู้โควิด -19 แบบไม่เลือกปฏิบัติและไม่ปกปิดข้อมูลนั่นเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองและทุกๆคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา นั่นคืออะไรบ้างอันที่หนึ่งคือ no blame ขอความร่วมมือทุกท่านไม่ตำหนิไม่กล่าวโทษไม่ทำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงหรือผู้ติดเชื้อได้รับความอับอายรวมถึงครอบครัวของผู้ที่มีความเสี่ยงและผู้ติดเชื้อด้วยค่ะเพื่อไม่ให้คนเหล่านั้นได้รับความรังเกียจจากสังคม และ เมื่อเราทำแบบนี้แล้วผู้ที่มีความเสี่ยงหรือผู้ติดเชื้อ นั้นจะ ไม่อายที่จะบอกความจริง และผู้ที่มีความเสี่ยงไม่ควรที่จะปกปิดข้อมูลส่วนบุคคลนะคะทั้งนี้ประโยชน์เพื่อที่จะทำให้การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความเข้าใจกันให้กำลังใจกันไม่ตรีตาแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ